ก็เสร็จแล้วนะครับ ไก่ย่างณิชาภัทรสูตรของแม่บ้านนะครับ สวัสดีครับ พบกับครัวสนามนะครับ วันนี้ครัวสนามผมจะขอเสนอเมนู ไก่ย่างณิชาภัทรสูตรของที่ร้านนะครับ ที่แม่บ้านทำขายไม้ละ10 บาทนะครับ ขายดีเวอร์เลยครับ อกไก่ 1 กิโล น้ำตาลทราย 1 ถ้วยตวง 3 เกลอ ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา ซอส 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนโต๊ะ สีเหลืองไข่นะครับ ครึ่งห่อนะครับ ต่อ 1 กิโลนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำเลยนะครับเพื่อนๆ ใส่3เกลอลงไปที่เนื้อไก่นะครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ถ้วยตวงนะครับ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ ซอส 1 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา ตามด้วยซีอิ๊วดำนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ สีเหลืองไข่นะครับ ซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เพิ่มสีสันให้กับตัวไก่นะครับ อันนี้เป็นสูตรของทางร้านเลยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้านะครับ ให้เข้ากันนะครับ ให้เครื่องปรุง ซึมลงสู่เนื้อไก่นะครับ คลุกเคล้าหมักให้เข้ากันนะครับ แล้วเมื่อหมักเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้เครื่องปรุงซึมสู่เนื้อไก่นะครับ ได้มีรสชาติที่อร่อยในเวลาย่างเสร็จนะครับ คลุกเคล้าเสร็จแล้วนะครับ ทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงเดี๋ยวมาเจอกันนะครับเพื่อนๆ ครบ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็นำเนื้อไก่ที่หมักไว้มาเสียบลงไม้เลยครับ ใช้ไม้เบอร์ 9 นะครับในการเสียบไก่นะครับ ก็ประมาณสัก 3-4 ชิ้นนะครับ ต่อไม้นะครับ ก็จะตกอยู่ที่ไม้ละ10 บาทนะครับ ที่ร้านเราขายกันนะครับ ไก่ย่างณิชาภัทรนะครับ ก็จะขายอยู่ที่ตลาดนัดกำนันดำวัดอู่ตะเภานะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ นาป่านั่นเองนะครับ อยู่อำเภอเมืองเลย มาอุดหนุนกันได้นะครับเพื่อนๆ ขายทุกวันเลยครับ หยุดทุกวันอังคารกับวันเสาร์นะครับ เริ่มขายตั้งแต่ 3 โมงถึง 2 ทุ่ม 2 ทุ่มนะครับ ก็เสียบเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับนำเนื้อไก่ที่เสียบไม้เรียบร้อยแล้วไปย่างกันเลยครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้เราก็เอาเนื้อไก่มาย่างกันนะครับเพื่อนๆลงเลย เนื้อไก่ที่เราหมักเอาไว้เสียบไม้นะครับ ย่างในเตาถ่านนะครับกลิ่นจะหอมแต่จริงๆที่ร้านใช้เตาแก๊สนะครับย่าง เราก็ย่างด้วยไฟอ่อนๆนะครับเพื่อนๆไก่จะได้เนื้อสวยนะครับ1 โลครับจะเสียบไก่ได้ประมาณสัก12ไม้นะครับ อกไก่ก็กิโลละ50 บาทขายก็จะได้กำไรอยู่ประมาณสัก 30% นะครับเพื่อนๆ ก็ควันตลบอบอวนเลยครับกลิ่นหอมมากๆเลยครับเพื่อนๆแล้วก็พลิกไปพลิกมานะครับ ย่างก็อยู่ประมาณสัก เกือบ10 นาทีครับ ต่อ1รอบนะครับ อันนี้ก็พลิกไก่นะครับ
อืมย่างถ่านมันน่ากินเนาะ
เนื้อไก่ก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวลงจานเลยครับเพื่อนๆ กลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยครับไม้ละ10 บาทนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ไก่ย่างณิชาภัทรสูตรของแม่บ้านนะครับที่ร้านเรานะครับ พอย่างเสร็จปุ๊บเขามาเหมาเลยครับ10 ไม้100 บาทนะครับ